บทที่สิบบทสวดมหาสมัยสุดเอวามีสุดตังเอกังสมัยยังพักวาสเกตสูวิหารติกะเพรวะตสุดสมิ่งมหาวเนมหาตาพิคูตังเคนาสิทธิงปัญจมาเตหิพิคูสะเตหิสตเตหิว่าอรหันเตหิวาสาหิจารุกะธาตุหิเทว็ตาเยคุเยนะสันนิปุติตาหุนติตพักวันตังทัศนายาพิคูสังคังจัตโกจะตุนังสุดทาวกายิกานังเทวตาอัลละ เอตะะ้าโยสิอายังโขภะควาสกเกตุอิหันติกะเปิเราวัตุเตมิงมาวัณย์มาตาพิขูสังเคนะติดเทียงปัญจามาเตหิพิขูตัดเตหิจะเปเหวว่าอะรหันเตหิท่าสาหิจลโลกธาตุหิเทวตาเยปุย,ยนะสันิปติตาหนุนติภาควันตังทสนยายยะพิขูสังกัญจยันนูนะไมยัมปิเยนะ พักวเะเตนุปะสังกะเมยยามะอุปสังกะมิตวาวะพะกวะโตสันดิเกปัญจคาถาพาเสยามาติอาตะโขตาเทวตาเสยยถาปินะมัพักวาปุริโสสัมารชิตะวะอังวาพาหังภาษาเลยยะภาษาลิตังวา ปาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตะตะหิตาภะคะวะโตสัพพุระโตปาสุตาหังสุอาตถุตาเทวุตาภะคะวพระขวัมตังอภิวาเทตะวาเอกามตังเออัตถังสุเอกามตังจิตตาโขเอกา เทวตาพระคาวโตสันติเกยอิมังการังอภาสิมหาสัมโยปาวะนักเมิงเทวกายาสัมมาคตาอาคาตัมหะอิมังธรรมสัมยังทักขิตาในเยวะอปะ ลาฮาชิตะสังคันติอิระโขอปาราเทวตาภะคะวโตสันติเกอิมังคาสังอภา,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 าสติตตะพิกาโวสัมมันสัมมาทาหังจิตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสาลาธิวะเนตานิคาาะาเหตวาอินทริยาลักขันติ ปัญิตาติอตโกอภารเทวตาภกวัตโตตันติเกอิมังคตังอภาติเชตราวีรังเชตวาปัลลีทังอินทาขีรังโอหัตจมาเมขาเมจาเรจลันติตุตาวิมาลลาจักุ มาตาสันตาสุสูนาคาติอะระโขอปราเทวตาพระคุโตสันเกติมังคาสังอภาติเยเกจิพุทธังสารนังาตาเตาเสนาเตชมิสันติอภายาภูมิงปะปะหายามานุสังเทหัง เัวกายังปาลีปูเรสันติติอาจขภะพักวาภิกขุอามันเตสิเยคุเยนะาพิกเวทัสสสุโลกธาตุตุตเทวตาสันนิพติตตาหุนติตถาคตังทัสสนายยะพิขุสังขัญจะเยปิอัเตภิกขกเวทกัเหสุงอาเหสุงตติสัตมันทานัง อาหันโตธรรมะสัมพุทธาเตสัมปิปาควันตานงเอตะปะละบายะวะเทวะตาสันนิปติตาอาหิสุงเสยถาปิไม่หังเอตะละหิเยปิเทวิขวเบภาวิสันติอัตนาคตะวัตานัง อะะหันโตสัมมาสัมพุธทธาเตสัมปิภะขวัตตานางอะเหสุงปัละมาเยวะเทวตาสันิปฏิตาพระวิสันติเฉยยะาปิไปหังอัตตาละหิตอาจิกิสามิพิกเวเทวกายานางนามานิกิตตาปิสามิพิกเวเทวกายานางนามานิเทลิสามิพิกเวเทวกายานางงามานิ ตังสุนาธาสาธุกังมานาสิกะโรธาภาสิสมีติเอวัมพันเตปิโขติภิกขุภะคะวะโตปัจ,จัตโตสงฆ์วาเอตัเทววจฌติโรกับมนุษย์กัามี ยัตถะคุมาะทักสิตาเยติตาคิดิทัาพรังพิหิตตาตาสัพหิตาปุถุหิตเสหาวะตลีนาโลมปหังสาลีสมพุโนโอตาทามาสาสุทาวิปัสสนะมะนะนาวิลา จิญโยปัญจคตาเจตวา่านากปิละวัตเวอตวอามันไสยิสัทธาสาวกเกศาเสนระเทเฮวะกยาอภิกันตาเทวิชาราธาเิขาวโวเทจะอาตัปปะกามลุงสุตวาพุทธศาสนาเทสัมปาตุนะหุยานังอันมานุสามะ ศนา,นาท่าศาังอเปเกต้ามาตัตธาขุงทาหัตสังอตตตัตตงอังเอเกสาหัานังอมนุษสานา,พ,า,นานพัฒสุงอเปเกนันตามัตธาขุงทิสาสัพพาภุตาอหุงตัญจสัพพังอปิญญยา,ยา ป้าวากิตตาวาณัจจุม,มาตโตอมสัสยิสถาสาวเกตเสนระเตเทวกา,ายะอาภิกันตาเตวิชานถาถพิชา่าเวเโวหังกิตตากิสาหานิติลาหิอาจุปผ้าโสตตัสตัสหัสสาพยาขาปุมมากะปิรววัตวะวา อิติมันโตชุติมันโตวันน้วันโตยกสันติโนหมดธรรมะอภิกามุภิกขุดังสมิธิงว่านางอาจาหัสาเหว่ามาตายกขานาวัติวันนีโนอิติมันโตชุติมันโตวันน้วันโตยกสันติโนหมดธรรมะอภิกามุภิกขุดังสมิธิงว่านางตาตาขีลาติสาหัสายะขานาวัติวันนีโนอิติมันโตชุติมันโตวันน้วันโตยกสันติโนหมดธรรมะอภิกามุภิกขุดังสมิธิงว่านางอิเจเตโสลาหัสา อสสายขานาวติวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยักสันติโนวัฒนาอภิกรรมมุภิกขุ่นางสือว่จริงว่านางเวสามิตาปัญจสัตยาขานาวติวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยักสันติโนวัฒนาอภิกรรมมุภิกขุ่นางสือว่จริงว่านางคุ้งพีโรราชจข้าอิโกเวปุลัสสะนิเวจังนางปิญญโยนางสัตตลัตสัตตหัสังอ ถานางปิดบุปาสันติกุมพิโลราชาคหิโกโอปาข้าสมิติงว่านางปุริมจากที่สังราชาตัตพัตนะรัโถปัตภาษาสติ นภานังอธิปติมหาราชายาสันติโสปุตตปิตัสสะภาวอินทนามามาภะลาอิทิมันโตจุติมันโตวนะวันโตยัตสันติโนโมทัมมะนาอภิกรรมุภิขุนางสุบิเทงวะนังท่ากินัญจาริสังราชาวิรุณโกตปากาสาสติกุมพันทานังอธิปติมหาราชายาสันติโสปุตตปิตัสสะภาวหโวอินทนามามาภะลา ที่มันปที่มันโตชุติมันโตวันหน้าวันโตแยกสันตินมรรตมนาภิกรรมพิ่ผูนางสมิจริงว่านางปัญจิมัจจติสังราชาภูเวนวิรุปัโขปัสสาตตินางคานางอธิปติมาราชายักสันติโสพุทธปิตาสป้าโวอินเนอร์มามาพอลัอิทิมันโตชุติมันโตวันหน้าวันโตแยกสันตินมรรตมนาภิกรรมพิ่ผูนางสมิจริงว่านางอุตารัญจาที่สังราชาภูเวโลตัสปาสาสติ ขานางอธิปติมหาราชยสันตีโตอุตาปิตัสสะพาโพอินทนามามาภะราอิที่มันโตชุดถีมันโตว,นวันนันวันโตยสันสิโนโหธ,ธมนาอภิการมุงพี่ขูนางสิมิติว่านางปุรีมาทิสังะละทัตตะลโถภะกิเนนาวิรุณหะโกปฉิเมนาวิรุณปะโกกุเวโรอุตรังีิสังจัตตาโลเต มหาราชาสัม,มตาจตุโลทิสาพันธันลลมานาอตถสุเวนากาปิรลวัตะเวเตสังมายานวิโนทาสาอาคูวันจันิกาสัทามายากุเวนทุเวเกนทุวิภูจะวิภูโตตาหะจันทนโนกามะเตโตจะกินนุ มโติมัโุจ่าปะนาโทโอปมัญโจอเจวะสูตโตจ่ามาตาลีจินจิตตะเสโนจะาคันทโพนลาโลลาชาจะกะโนตะโพอาคุปันจะสิโวเจวะยินพระรูสุริยะ มัจจาเอเตอเอเอเอจันเจจลาชโนคันธภาสาอาชุพีโอทน,นาอะพีคามุงพีขูนางถึงวิเิตรว่นางอาถาโูนาภานาภาสานาคาเวนะเวสาลาสาวหะตันจัก,กากำมพรรักษ ตะละอากุปายาคาตหาหะยาติพิยามุนาตะัตะตะลัทธาจากอากุนาคายาสันสีโนเอราวันโนมหานาโคโโหโสปาคาสมิติงว่านังเจนาคาราชจสหาัส หาลันติทิพาทิชาปัจชิวิสุทธาจาักขูเวหายาสาเตวะนะมัชปัตาจิตตาสุปันธตาอิติเตสนามังอะยันตานาฆาลาชนามาสิสุป,ปนสันธโตเกมามากาลิพุโทโธปัน นะฮะฮะิวาจาหิอุปะทตาวาวะยันตานาคาสุปนัสุปนนาสารนะมากังสุพุทธังจิตานะชิตนะหัตตะเถนะสุสามุทัง อสุลาสิตาพาธาโลวาสะวัฏวัฏเสเตอีกที่มโตุยะสังสิโนการละกันจามหาพิสมาสุอสุลาธานะเวขสาเวปจิตติปุจิตติจะปะหาราโทนมุติจะหา จตันจะาพาระฤปุตตานังสัพเพเรโะนามกาสันเนหิตวาพาระลิงเสนังนาหุพัทธมุปาข้ามงสามาโยุธานิพัันเตพิขูนางสะไม่จริงว่านาง อาปูจเทวาปติมีตเตโชวาโยตธาขามุปลุนาวุลุนาตโมจะยะสาสะหะเมตตาสุลุนากายิตาอากุเตวะยะสันติโนทตเสเตสะทศรากายาสเปนาวัติวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะสันติโนหมดทมนาอภิกรรมุวิภุนังสนมิจริงว่นังเป็นทูจเทวาตาหาสีเจอาสะมาจะทุเวยะมาจันทัสโสปานิสาเทวา กันทะามาคูปุระกิตตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยะมาคูปุระกิตตาท่ขัตตานิปุระกิตตาวาอาคูมันทะาวะสาหากาวาสุนังวาสโวเสถโธสัตโกปาคาสุรินทัโท ซาเสตสาสารกายตะเปนาวัติวนิโนอิทิมนโตชิติมนโตวันโนวันโตยัสันโยมวันัมนาภิกามุพิขุนัสมิติงวนางอาถาคูตาหะคูเทวาชาลามัตถะลิขาลิวะอะลิทัตทักาจะโลชาจะอัมอุมาปุปภะอิสภาสิโนวัลุนาสหะ ธรรมะจะอัดจุดยาจะอัดเนชากาสุเลยยลูจิราอากูอากูวาสะวะเนติโนท่าเสตเตอร์รากายาตะเพนาวัติวันิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยักสันติโนโมตามนาอภิกรรมองพิกุนาสิมิติมะนังธรรมาจาะหามหาธรรมา มนุษย์สามนุษย์สุดตะมาจิตตว,วาปาทูสิกาอาคูอาคูมโ,โนุปา,า,า,ปาทูสิการาถาคูหะะโยเทวาเจจะโหโลหิตาวาจิโนปาลัตามหาปาลัตตาอาคูเทวายะสันติโน พระเศจเตสนาราคยาสเปนวัต nah ิวณีอิติมโตชุติมันโตนาวันโตยะสันจิโนวัธมนาอภิคามุงพิขุนาติมิติงวานาสุขากะลุมมหาอาลุณาอาคูว่าฆาดาสาตาหะอภาปะคยหาปะโมุขาอาคูอาคูวิจักขะนาตถามัตาอาลัคขะจา นิสักกายสันสีโนหันนายังอาคาบุชุนนโยอิสาปะทิวัตสติอาเสเตสัสสากกายาสเพนวัตสิวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสันติโนโมทามนาอภิกามุงพี่ขันางจะม่ทิ้งว่านางเขมิตุสิตายามาอัตถกายะยะสันสีโนสเพ สัมพิทตะกาละมาเศฐาโชตินามาจะอาตะาวเานิม,มานะระจีนอ,อาคูอัฐาคูปะละนมมิตา,าศตทศเสตตะธรากายาสเปนวัติวันิโนอิทิมันโตจุติมันโตว,วันัวันโตยะนติโนมุธามนาอภิจามุภิปุนักจะมิติวััง ทัดเศเตทัดเศเตเทวานิคายาตะเป็นาวติวันณโนนามันว่าเยนะอาขันจุงเยจันเยติสาสาหาว่าวุฒาชาติมักขีลังโอคาตินามานาพระวังพักเกโมหะตะลังนาคัง กังท่าละกัรทงว่าติตาติตังสุพมมาปาระมาโตจะปุตตาอิทิมาโตสห์สันนังคุมอาโลอิโตจะโสพาขา้าสมิจริงว่านางตับ หัสสาภมมากะมาโสกานังมหาภมมาติภัตติอุปปันโนชุติมันโตุพิสมากาโยยาสันสิโสท่าเสท่าเสหิสระอากูปัญจะ กะวัตทะวจิโนเตสัญจะมจชะมาชะโตอาคาหาลิโตปาลิวาลิโตเตจัสัพเพอ,อ,อ,อาภิกันเตสินเทเทเวสัพพมะเกพเาลาเสนาอภิกามิปัญจกันากน,นาหัสะ มันที่สัมันที่ยังเอะคัน,ถะถะนทะธา,าพันธาอะทะเกนะพันธามัตถุโวสมันตาปริวาเรธามาโวมุนจิตอะโกจินังหิติตันทะมาหาเสโนกัน อาเสนังอเาเทไซยปานินาปัตละมาหะจาตาลังกตาวาเวทนวังยะถาปาปุสะโกเมโกพะนะยังโตตัวิจุโกตัทธโตปัญจสุธาติสุวัติสังขุโสะ อาสะยังวาเสตันจัดสับพังอพิญญาญาวาวากิตาวาจักุมาตโตะอมัตยิสตาสาวกเกสเตเนระเมามาลาเสนาอภิกันตาเตวิชานาธาภิกขวโวเตจากอาตตะกะมะลุงสุตาวาพุทธศาสสานังวตะลาเคเหิปะกาบุง เพสงังโสโลมังติอิตัญชายุงัตเพวิชิตตังคามาหายาติตาสาาาตาันสิโนโมทันติตาหาภูเหตหิสาวกาเตชาเนสุตาติ